ก็ของข่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม poomgamertv ครับไม่มีเกม Valor Legends เช่นเคยครับอยู่กับ part ที่3นะครับที่ผมบอกไว้และอีก3ชั่วโมงนะครับซึ่งผมจะแบ่ง ทำไปทีละ5 5ทีละ5ทีละ5ด่านนะครับเพื่อเป็น part นะครับ เพราะว่าแต่ละด่านอะความยากมันจะ ต่างกันนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแต่คลิปมันจะยาวอีกนะครับ คลิปแรกอะยาวแต่ว่าคลิปที่2อะ คือมันไม่ยาวไงเพราะผมรู้วิธีเล่นแล้วไงอ๋อโอเคนะครับไป อีก3ชั่วโมงนะครับซึ่งเรามาเล่นแบบเฉียดฉิวเวลาของมันมาก มาดูนะ ไป ตอนนี้เราได้ 2,000 พลังลบนะครับ อุ้ย ยังจะโดนอีกเอ้ยมันหลอกดาวผม ดูกันมามันหลอกดาวผมครับมันหลอกผม จะเอาคืนให้ได้ มาดิ ไปนั่นแหละ ดีมาก มาดูสิเราจะเหลือกี่ พลังลบนะครับไม่จริงเอา ชนะง่ายๆอย่างนี้เลย โอเคโอเค โอเคครับไปด่านที่12กันเลยครับไป ผมจะบวก30นะ แล้วก็เอา ฮีโร่ อีกตัว ว่าเอาฮีโร่มันจะบวกอีก19นะครับ โอ้โหมันก็ยังโดนอ่ะ เอ้า ดูดิ เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่ครับ มันจะกวนทีนผมไปถึงไหนครับมาดูกัน มาดี มาดีมาดีอุ้ยมันก็ยังโดนอีกอะไรครับเนี่ย30ดีกว่า51เราเยอะกว่านิดหน่อย คูณ1แมวแมวเราแมวคูณ1นี่ มา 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 บวก50บวก50แล้วก็บวกอีก10 108โอเคชนะอยู่ครับ มา เราจะไปกันแบบยาวๆนะครับรวดเดียวเลย ใน part ที่3นี้ของเรา ด่านที่3ครับไป ผมจะเอาตัวละครนะครับโอเคแล้วก็เอาคูณเอ้ยไม่คูณไม่คูณไม่คูณมันได้ไม่เยอะมันได้แค่4ที่ทำไมผมไม่เอาวันนี้วะ เออว่ะทำไมไม่เอาอ่ะ เฮ้ยทำไมผมไม่เอาอันนี้วะ ใช่ป่ะถ้าเกิดผมเอา เนี่ย10มันก็มีค่าเท่าเดิมป่ะ ไม่มีค่าเท่าเดิมนี่ว่ะ มันไม่บวกให้19ครับ โอเคเราจะไม่เอาตัวละครเราจะไปเอานี่แล้วก็คูณ เป็นอะไรที่แบบ <laughs> โอ้ ทำไม นะ เอาบวกแล้วกัน เอาบวกแล้วกัน นะ ค่าพลังไม่ต่างกันมากมา แหมมันเล่นกวนทวีนผมอีกแล้วไปดี แพ้ แน่นอนครับแพ้ครับ มาขอใหม่ ขอใหม่มา ผมไปวิ่งชนไอ้นั่นมันนี่ เราต้องวิ่งหลอก แบบกวนทวีนมันกลับครับกวนทวีนกลับ เราวิ่งแบบกวนทวีนมันกลับครับเอาคูณ3ไปเลย70 30มาดียังไงก็ชนะ ยังมีอีกเหรอ50ครับ มาเลยครับ68 <coughs> มาเว้ยมา มาเว้ยเรามาไกลละเราจะพลาดไม่ได้นะเราจะพลาดไม่ได้ มา เสียงผมอาจจะเบาก็ขอโทษด้วยนะครับเอาคูณ2ไปแล้วครับ88แล้วคูณ3ไปเลย นี่246เยอะมากเยอะมาก โอเคครับชนะละ <sighs> มันก็ ต้องทำแบบเล่นคอนทวีนด่านมันด้วยนะ ต่อไปด่านที่14ไป จะไปกันแบบ รัวๆนะครับซึ่งด่านมันจะยากก็ยากด่านมันจะน้อยก็ด่านมันจะง่ายก็ง่ายนะครับ ด่านที่14ละ มา โอ้โหยังโดนอีก โดนไป20ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ โดนไปนิดเดียวโดนไปนิดเดียว เอ๊ะมาดีมาดีมาดี มาดีมาดี ทำไมถ้าวิ่งมันแบบ ตึกตึกตักตักไงไม่รู้วะ แน่ ไม่ได้กินหรอก อ้าวชนะละ ง่ายไปวะ ไปครับด่านสุดท้ายครับของ part ที่3นะครับโอ้โห มา ผมจะเอาคะแนนแล้วกัน อึ๊บเกือบไม่ทัน ให้จึ๊บนี่ เอือ อะไรครับเนี่ย โอเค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  มา แต่มันจะยากก็ไม่แปลกครับ มา โอเคเป็นด่านสุดท้าย จะยากก็ไม่แปลกเว้ย บวก30ครับ เป็น41ครับผมพลังลบ เอาคูณ3ครับ คูณ3น่าจะได้เท่าไหร่100 103 123โอเคชนะอยู่รอบนี้ ยังมีต่อ นี่มาดี บวก40ผมต้องบวกอยู่แล้วครับ40บวกไปเรื่อยๆ อุ๊ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคือแบบ ชนทีนี่แบบดับเลยนะครับเฮ้ยขอโทษ เฮ้ยขอโทษครับเมื่อกี้มีข้อความแต่ผมตัดไอ้ช่วงข้อความออกแล้วกัน ชื่อก็ให้มาดี มาเราต้องเล่นใหม่แบบ <sighs> ไปพลาดในตรงนั้นได้ยังไงนิดเดียว เยี่ยมมาก คูณไป200มา อันนี้บวก86เลยนะ คือแบบถ้าเอาตัวละครบวก86มันเป็นบางด่านนะครับ ไม่ใช่ทุกด่านนะ โอเค ชนะแบบ นี้เลย โอ้ กลัวจะผ่านเนาะ เป็นอะไรที่แบบทรหดมากสำหรับผมอะนะ คนอื่นผมไม่รู้นี่ผมรับได้ปะเนี่ย ผมรับไม่ได้อ่ะ ก็โอเคครับสำหรับการลุย dungeon part ที่3นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ